พิทูลวันนี้ให้กินลำผสมยานอนหลับไปแล้ว ทุกปีนะครับจะได้กินยานอนหลับ เพราะว่ากลัวหมูน้อยตื่น ครับสื่อมวลชนนะครับมาลงรายชื่อที่กองอำนวยการด้วยนะ
จุดแล้วครับท่าน ว่ายังบอก จุดแล้วยังไงกติกาของเรามีไว้เพื่อรักษานะครับปึ๊บ ปึ๊บนี่เลยนะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับ
จะต้องวิ่งให้เข้า
ไม่ต้องเหลียวหลังล้มแล้วกันนะครับ
วิ่งให้เข้าบังเกอร์ก่อนที่บั้งไฟจะทะยานนะครับถ้าไม่งั้นจะโดน ระวังด้วยนะครับอย่าเพิ่งออกจากบังเกอร์นะครับอย่าเพิ่งออกจากบังเกอร์ ลงไป ลงไปลงไป
ดูนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้มันจะแตกหลายครั้ง
ลงไป
โอ้ยสายก็คอยมุน
อย่าเพิ่งออกนะครับอย่า
นี่นะครับ